ในคลิปวิดีโอนี้พี่ใช้กฎของนิวตันข้อที่ 3 ทางเดียวที่มนุษย์จะไปข้างหน้าต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง กับการตามหา cosmic ใหม่นั่นก็คือเจ้า Scientist Clockman โดยงบที่พี่มี 67,000 แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์ หลังจากที่แอดมินได้ทำการ nerf เจ้าแฮกเกอร์จากตอนแรกที่มันสามารถใช้ skill ตัดเลือดได้ครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้มันไม่สามารถที่จะทำได้แล้ว พี่ก็ได้ทำการตามหา unit ที่จะมากำจัดบอสเจ้าตัวนี้ได้ครับจนสุดท้ายพี่ก็ได้เจอแล้วครับ นั่นก็คือเจ้าเคาน์เตอร์นั่นเอง และก็ขอขอบคุณช่องเดอะน็อตนะครับ ที่บอกแนวทางในการฟาร์มได้อย่างดีเลย มันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทำการสุ่มหามาสักที โอ้โห หลังจากที่พี่ใช้เวลาในการฟาร์มไปอย่างยาวนานครับทุกคน ตอนนี้ก็มีอยู่ 60,000 ครับ แต่ว่าพี่ขอรับใน pass ด้วยนะ ตอนนี้พี่ก็ได้เติม pass มาเป็นที่เรียบร้อยครับ และถ้าใครสนใจที่จะเติม pass เหมือนกับพี่ครับ สามารถทักไปหาได้ที่เพจคิตันช็อปเลย มีบริการกด pass ครับ รวดเร็วทันใจแน่นอนครับ และใน tier ที่ 30 ครับ ได้ unit มาเป็นเจ้าชิปคอกแมนครับ รับมาเลยเรียบร้อยครับ กับเจ้าชิปคอกแมน แต่พี่ได้ไปดูรีวิวมานะทุกคน <laughs> มันบอกว่าเป็น unit ที่กำเหลือเกินครับตัวละครนี้ แต่คนครอบครองแค่ 800 เองนะ มาเดี๋ยวเราเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ได้มา 67,000 ครับ ได้เพิ่มไป 7,000 เดี๋ยวขออนุญาตกิน boost ก่อนดีกว่าครับ และพี่ก็จะขอเปิดทีละหนึ่งนะทุกคน เพราะส่วนใหญ่ที่พี่ได้ดูแล้วน้องๆคือส่งมาให้พี่ดูคือ เปิดทีละอันทีละอันเนี้ยได้ตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่จะเปิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ เปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ขอแล้วว่าตั้งแต่เปิดมาพี่ไม่เคยได้ cosmic ในตู้เลยครับ ไม่ว่าจะกิจกรรมไหนนะ ตั้งแต่ลุงจีแมนแล้ว เดี๋ยวนะทุกคน mythic มา 2% เลยไม่ใช่เหรอ อ่ะ mythic 2% ก็ยังไม่ออกครับ cosmic นี่คือเรายังจะหวังอีกเหรอ mythic ไม่ออกครับ เดี๋ยวนะเหลือกี่โอ้โหเหลือ 50,000 แล้วครับ <laughs> เปิด3ไปเลย เปิดทีละ3ก็ยังไม่ออกเฮ้ยเอาดีๆทุกคนว่าแปลกๆแล้ว โอเคครับ mythic ออกมา1เฮ้ยก็ถือว่ายังดีครับ เหลืออยู่ 46,000 ครับตอนนี้ เปิด9ไปเลยครับทุกคนมารู้ด้วยว่าจะได้ไหม ขอแค่1ตัวพอ โอ้โหแวกเลยไม่ได้ โอ้โห เปิดทีละ9นี่บอกเลยว่าโคตรเปลืองครับทุกคน กูอิจฉาพวกน้องๆว่าน้องๆเปิดแบบทีเดียวได้เลย ผ่านมาครึ่งทางแล้วเหลือ 30,000 โอ้ กูเลยจะเชื่อเลยเกม โอเค mythic ออกมา เหลือ cosmic ออก cosmic แล้ววะ อย่าบอกว่า 60,000 กูได้ mythic 2ตัวนี่คือแบบกูร้องไห้เลยนะ โอเค mythic มาทำไม ขอ cosmic อะอะไรว่าหลวงของเราใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงฝั่งแล้ว มา โอ้ยหลัวเกินครับ พักก่อนแป๊บนึง เหลืออยู่ 20,000 ไม่เอา mythic mythic ตอนนี้คือได้มาทั้งหมด 4 ตัวแล้วครับ แต่ว่าขอ cosmic ใกล้แล้ว พี่คิดว่ามันใกล้จะได้แล้วนะ อีกนิดเดียว เฮ้ย โอเค mythic มาทำไมใกล้แล้วทุกคน พี่ว่าใกล้แล้ว โอ้เหลือ 10,000 ชิบหายแล้ว ได้ไหมโอ้เรียบร้อยครับ 67,000 cosmic ไม่ออก พี่ละอิจฉาน้องๆซะเหลือเกิน เปิดโลเดียวได้โอ้ แม่เกยคือดวงพี่มันไม่ได้จริงๆเว้ยกับพวกอีเวนต์อะไรที่มาเปิดแบบเนี้ยตั้งแต่ลุงจีแมนแล้วครับแล้วเราจะทำยังไงถึงได้ครอบครองแล้วครับก็ต้องไปหา trade ดิครับทุกคนซึ่งพี่มี dragon อยู่3ตัวพี่คิดว่าถ้าเอา dragon 2ตัวไป trade แล้วก็บวกนิดหน่อยพี่ว่าอาจจะได้นะอ่ะเจอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะขอเสนอข้อเสนอเล็กๆไปก่อนครับ dragon ดิวแมนอีกา2ตัวนี้ได้ไหมแล้วพี่จะค่อยๆเพิ่มไปครับถ้าไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับคือตอนนี้เท่าที่พี่ไปดูราคาข้างนอกนะเขาขายกันอยู่ที่900กว่าบาทเลยครับทุกคนถึง 1,000 นะโคตรแพงเอาเป็นว่าแพงแบบแพงมากๆเลยนะแต่ว่าในอนาคตพี่คิดว่ายังไงราคามันก็ตกนะเรียบร้อยครับโดนปฏิเสธไปแล้ว1ใส่ไป dragon 2เลยไหม dragon 2 dragon มันตัวละเท่าไหร่ประมาณตัวละ200เองนะทุกคนพี่ว่าย้ายคนดีกว่าถ้าไอ้นี่มันไม่เอาแล้วมันก็ไม่น่าจะเอานะอุ้ยทุกคนไอ้นี่มีทั้ง2ตัวแล้วมี cosmic ด้วยครับแต่ว่า cosmic คือเราไม่เอาครับ <laughs> มันน่าจะแพงเกินไปครับสำหรับเราอันนี้ครับ trade อีกาแล้วก็ dragon เหมือนเดิมครับลอง trade ไปก่อนลอง trade ไปหลายๆคนหลายๆเซิร์ฟครับถ้าไม่ได้คือเราค่อยเพิ่มอันนี้ trade คนที่3ครับได้ไหมอ่ะนี่ครับคนที่4โอเคยื่นข้อเสนอไปเรื่อยๆครับเฮ้ยหรือว่าเราจะเพิ่มเจ้า Night King ไปด้วยวะอ่ะเอาอีกาออกอีกาบางทีก็ราคามันอาจจะตกก็ได้ครับใส่เป็นเจ้า The Knight ขอและน้องชายมาให้กับพี่มา โอ้โดนปฏิเสธรัวๆครับเหมือนข้อเสนอเรายังไม่พอจริงๆครับพี่คิดว่าต้องลองเพิ่มข้อเสนอดูครับใส่เป็น dragon 1แล้วก็ The Knight 1อีกา1 cosmic 3ตัวลองแลกดูครับทุกคนถ้าได้ก็ดีเลยนะ <laughs> ต้องเพิ่มข้อเสนอแล้วครับ The Knight dragon อีกา3ตัวครับ dragon เรา buff snipe ด้วยนะแต่ละตัวนี้ buff ตึงๆครับไม่ใช่ buff กะโหลกกะลาทั้งนั้น โอ้แต่ก็โดนปฏิเสธมาครับเดี๋ยวขอดูในเซิร์ฟนี้ก่อนครับว่าเขาปฏิเสธเราหมดยัง โอ้โหยังเลยครับทุกคน <laughs> ยังเหลืออีก2คนสงสัยจะคิดหนักโอเคปฏิเสธไปแล้ว1เดี๋ยวรอให้เขาปฏิเสธเราให้หมดก่อนครับแล้วเราก็จะย้ายเซิร์ฟ โอเค ปฏิเสธหมดเลยครับ cosmic 3ตัว ก็ยัง trade ไปได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟครับหาเซิร์ฟใหม่เลยอู้ดูไอหมอนี่ครับมี3ตัวเอาดีๆมึงมีเยอะจังวะน้องชายแบ่งมาให้พี่สักตัวได้ปะอ่ะไอ้นี่อีก1คน trade ไปครับมันต้องมีสักคนละเอาจริงๆนะทุกคนที่แบบกดผิดอะ กดผิด trade มาหาพี่อะ <laughs> เฮ้ยมูลค่ามันไม่พอจริงๆหรอวะ โอ้โหโดนปฏิเสธแม่งเอ้ยไอตัวนี้คือบอกว่ามันแพงน่าดูนะทุกคน น่าจะโคตรแพงเลยแหละหรือว่าพี่จะรอให้ราคามันตกก่อนดีวะทุกคนแล้วค่อยมา trade ใหม่หรือว่าพี่จะให้ dragon ไปสักอีก1ตัวครับเดี๋ยวขอปลดล็อกตัวนี้ก่อนละกันอ่ะแล้วก็ลอง trade ใหม่ดูครับ dragon 2ตัวแล้วก็อีกา1ตัวลองดูครับเพื่อเขาจะเอาไหมโอ้โห dragon 2ตัวยังไม่ได้ครับ dragon ดิวแมนกูไร้ค่าเหลือเกิน <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ยกูจะได้ไหมวะเนี่ยวันนี้ ฮะไหนที่สุดพี่ก็ได้ครอบครองครับ เพราะว่าพี่ใช้กฎนิวตันข้อ3ทางเดียวที่มนุษย์จะไปข้างหน้าได้ต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างล่างครับ แล้วกูทิ้งไว้เยอะด้วยดิ <laughs> พวกเองก็ต้องไปดูให้จบคลิปครับว่าพี่ทิ้งอะไรไว้บ้างกับตัวนี้เลยโอ้กว่าจะได้มาเฮ้ย โอ้โห โคตรเท่อะดูดิ มันเหมือนตอนบอสที่ออกมาในดันเลยครับ โอ้โหเจ๋งเลย ว่าแล้วทำไมแพง และ buff ที่พี่มีตอนนี้คือเป็น buff sniper ด้วยครับแต่ค่าอัพของมันบอกเลยน่าจะแพงน่าดูครับเอ้ยแล้วก็ skill ของมันเป็นเลเวล5เท่านั้นครับพี่คิดว่าขายเจ้าซามูไรก่อนดีกว่าครับจะได้ดูประสิทธิภาพของมันอย่างแท้จริงแต่เดี๋ยวนะเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรอะ 100% แล้วจะทำยังไงอ๋อถ้า 100% แล้วคือมันจะฟันดาบใช่ไหมอันนี้น่าจะใช่นะเดี๋ยวขออัพเลยละกันครับอัพรัวๆไม่ต้องรีวิวอะไรมากครับโอ้โหแต่ว่าค่าอัพแม่งโคตรแพงเลยดีนะที่พี่เอาตัวนี้มาครับ มาโจมตีแบบ splash หรือเปล่าครับอันนี้คือพี่ไม่แน่ใจนะเฮ้ยพี่ว่าคุ้มนะที่พี่เสียไปนี่คือคุ้มมากๆเลยครับโคตรเจ๋งอะดูดิถ้าเก็บได้ 100% ครับมันจะทำ damage เป็น2เท่านะน่าจะเป็น2เท่าของ damage DPS ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนโอเคอัพไปเลยตันหรือยังโอ้โหยังไม่ตันเดี๋ยวอัพโคตรแพงโอ้โหดูดิทุกคน <laughs> เฮ้ยตัวนี้คือแบบบอกเลยว่าคุ้มครับพี่รู้แล้วว่าทำไมมันแพงครับ มันดีจริงๆครับคุ้มพี่บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าการโจมตีของมันเป็นการโจมตีแบบ splash ครับ ใช่เลย ตัวละครนี้ดีมากๆครับในอนาคตคือราคาไม่น่าตกนะสำหรับตัวนี้อัพขั้นสุดท้ายครับฮะยังไม่ขั้นสุดท้ายอีกโอ้โหกูเลยจะเชื่อเลย <laughs> กดอัพฟรีไป ยังไม่ตัน <laughs> จะตันกี่โมงวะดิดีนะที่เราเอาตัวนี้มาครับถ้าไม่เอามานี่บอกเลยน่าจะอัพไม่ทันแน่นอนอ่ะ skill ของเราได้แล้วครับลองใช้ skill แรกก่อนละกัน เป็นหยุดเวลาครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ทำ damage ใช่ไหมมันแค่หยุดเวลาเฉยๆครับก็ถือว่าดีครับดีมากๆเลยโอเคน่าจะขั้นสุดท้ายแล้วกดอัพฟรีไปเรียบร้อยตันครับ DPS 400,000 โอ้โห ถ้าตีถึง 100% ก็กลายเป็น 800,000 ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะยังไม่ได้รีวิวเจ้าชิปคอกแมนเลยไอ้นี่มันจะเก็บหมดแล้วครับลองใช้ skill อันที่2ครับทำอะไรได้ ทำอะไรวะทุกคน skill เนี้ย ไม่มีคำบรรยายด้วยนะอันนี้คือไม่แน่ใจครับเดี๋ยวลองวางเจ้าชิปคอกแมนเลยทุกคนแป๊บหนึ่งนะคือไวเกินครับไอตัวนี้แม่งเก็บหมดเลยชิปคอกแมนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ค่อยเก่งนะทุกคนการโจมตีของมันทำอะไรได้อะชิปคอกแมนโจมตีแบบตอกต่อยจัดเลยทุกคน <laughs> ทำไมก็อตลี่พัทอันนี้คือมันตอกต่อยจังวะซินิเตอร์คอกแมนโหดมากครับทุกคน นี่แหละครับกฎนิวตันข้อ3ทางเดียวที่พี่จะได้ unit นี้มาต้องทิ้ง unit ดีๆไว้ข้างล่างครับไปดูกันเลยโอ้ทุกคนพี่ท้อครับท้อแบบท้อมากๆเลยตอนนี้พี่คิดแล้วครับว่ากูจะซื้อนอกดีไหม คือแม่ง trade อะเอาจริงๆนะการ trade ไม่ค่อยคุ้มเว้ยถ้าซื้อนอกจะคุ้มกว่าครับเฮ้ยมันจะมีใครใจดีแบบหน้ามืดตามัวกดตกลงเราไหมวะ <laughs> หรือว่าเราต้องใช้กฎนิวตันข้อ3ครับ พี่คิดว่ามันต้องอย่างนั้นแน่เลยไอคนนี้ครับเฮ้ยคนนี้ buff ไม่ดีครับเวล1ด้วยอาจจะ trade ได้นะพี่คิดว่าเราต้องใช้กฎนิวตันข้อ3แล้วครับทางเดียวที่มนุษย์จะไปข้างหน้าต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลังไป กฎนิวตันข้อ3ครับ <laughs> กูต้องได้แล้วแหละอันเนี้ยเพลงขึ้นมาเลย You go very very กฎนิวตันข้อ3ไงน้องชายเคยฟังไหมล่ะ ฮะ กฎนิวตันข้อ3ได้ผลครับ ทางเดียวที่พี่จะไปข้างหน้าได้คือต้องทิ้ง unit ไว้ข้างหลังครับและทิ้งไว้เยอะด้วย <laughs> เรียบร้อยได้มาแล้วครับ โอ้ โคตรแพง <laughs> นี่แหละครับกฎนิวตัน